ราศีสุดท้ายนะครับ
ราศีสุดท้ายราศีตุลนี่ก็หืมอ่ะมาราศีตุล
แหมเมื่อกี้ราศีเมษนี่จัน จันเพนนะมาอันนี้จันดับเลย
จันเพนนะ อ่ะ ค่ะราศีตุลค่ะ
เหนื่อยแทนคนราศีตุลนะฮะ
อ่าเหนื่อยแทนคนราศีตุลนะคะ อ่ะมาดูค่ะราศีตุลเจ้าเรือน โอ้โห คนราศีตุลนี่นะชอบจริงๆเลยพฤษภกับตุลเนี่ยดาวศุกร์ คนราศีตุลเนี่ยดาวศุกร์ ดาวสวยงามนะคะเจ้าชะตาเนี่ยไปอยู่เรือนกระดุมพระแปลว่าไปอยู่กับเงิน นะไปอยู่กับเงินไปหาเงินดีไหมคะอาจารย์
ดีครับ
ดีนะคะ
จะได้รับการสงเคราะห์ทางการเงิน
จะได้รับการสงเคราะห์เรื่องการหาหา
แต่ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
อ่า ค่ะ
อ่า
ค่ะดีเจ้าชะตาดีนะคะไปอยู่เรือนการเงิน
นะแล้วก็
แล้วก็
ได้อาศีติธาตุ
แล้วก็ ได้อาศีติธาตุด้วยนะถือว่าเงินเนี่ยได้เงินเป็นก้อนใหญ่แล้วก็ได้แบบ smooth smooth ไม่ลำบากยากเย็น
แต่ไม่ครบ
นะคะแต่ก็ไม่
ไม่ครบ
<laughs> ไม่ครบนะคะค่ะถือว่าเจ้าชะตาก็คือดีค่ะทีทีนี้เอ่อในราศีตุลเนี่ยมันมีดาวอาทิตย์ค่ะอาจารย์เป็นเรือนลาภนะคะมารออยู่แต่ว่ามันเป็นอะไรอะ
ลาภก็น้อย
ลาภก็น้อยนิดเดียวนะคะไม่ได้เยอะใด
แต่ถ้าเกิดเอาของเสียมาทำจะได้ลาภใหญ่นะฮะ
ๆอ่า ค่ะอย่างที่อาจารย์บอกค่ะนะคะ
นะครับโดยเฉพาะทำแบบ จันดับเนี่ยไม่ก็อยากแนะนำเลย
อ่า โอ้
แต่ว่ามันก็ตามดวงนะฮะก็คือ
เออเออ
หลับตาข้างหนึ่ง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นะครับ
ปล่อยผ่านบ้าง
ปล่อยผ่านบ้างนะ มันเป็นช่วงเวลานี้เท่านั้นนะแต่ว่าผมต้องบอกแบบนี้นะครับ
อ่าอ่า
การทำแบบนี้ไม่ยั่งยืนนะครับ
อืมอืมอืม
อย่าให้ความโลภครอบงำไม่เอาดีกว่า
อืม อ
อ่านะครับไม่เอาดีกว่า
ื ม นะคะค่ะอ่ะ
นะครับรอรอดีกว่านะครับเพราะแค่
มันจะดีวันไหนนะคะอาจารย์
วันที่สิบหก
สิบหก
แค่วันที่สิบหกเนี่ย ลาภเนี่ย มันจะถูกต้อง
อืมอืมอืม
แล้วมันจะได้ ได้แบบ เป็นกอบเป็นกำกว่า
อื
แล้วไม่ต้องเสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง
ม อืม
คุณเลือกเอา ได้ง่ายได้เร็ว แต่มีโอกาส อนาคตดับศูนย์
อืม
กับรออีกแค่
รอจังหวะ
วันที่สิบหก
แล้วมันจะยั่งยืน
แล้วมันจะยั่งยืน
อ่าอันไหนเลือกเอา
เลือกเอา
อยู่ที่เราตัดสินใจ
อย่าอย่าถ้าไม่ดูรายการวันนี้นะ คนราศีตุลอาจจะผิดพลาดทั้งชีวิตได้
คิดผิด คิดผิด
เพราะเงินที่มันทำให้ตัวเองเสียหายเนี่ยมันมาก่อน
อืม
แต่เงินที่จะให้เกิดความยั่งยืนเนี่ยมันมาทีหลัง
อืม
นะครับถ้าเกิดเรา ยอม เอ่อโดนกิเลสครอบงำไปเอาเงินผิดมาก่อน คุณอาจจะไม่ยั่งยืน
อาจารย์ อดเปรี้ยวไว้กินหวาน
นะอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะ
เอออดเปรี้ยวไว้กินหวานคนที่ราศีตุลนะถ้าดูรายการวันนี้ไลฟ์วันนี้นะคะโอ้ได้กำไรมากๆเลยนะคะก็ทีนี้มาดูนะคะ
นะครับแล้วเนี่ยครับได้เนี่ยศุกร์เป็น
อ่า
เอ่อ เมื่อกี้ราศีกันเนี่ยเขาได้ก่อนวันที่หกนะ
ใช่ค่ะ
แต่พอของคนราศีตุลเนี่ย
ค่ะ
หลังวันที่หกแล้วอ่ะเขาได้
หลัง
เขาได้ปทุมเกณฑ์
ปฐมเกณฑ์อ๋อค่ะค่ะมันก็เลยทำให้แบบดีเลยนะหลังวันที่หกไปแล้ว
นะ หลังวันที่หกนะ
อ่าหลังวันที่หกไปแล้ว
แต่ผมกลัวกลัว
อ่ะ
ว่าคนราศีตุลส่วนใหญ่จะคิดผิด
เออใช่
เพราะมันโดนจันดับ
มันโดนจันดับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอยเตือนไปเลยนะเพราะว่าเงินมันก็เป็นนิดด้วยนะมันก็เลยไม่ได้มากไม่ได้อะไรแล้วเสียด้วยเนาะ
จะเสียด้วย
ค่ะมันก็เสียด้วยนะคะเพราะนั้นก็ต้อง
สู้ไปเอาสู้สู้เอาเงินที่ตัวเองหาทำอย่างถูกต้องดีกว่า
สู้ ใช่ค่ะ นะคะงั้นก็ อาจารย์บอยให้ข้อคิดแล้วนะให้เตือนสติแล้วนะคนราศีตุลนะต้องเชื่อเลยนะคะรอบนี้เพราะนั่นมันหมายถึงอนาคตทางด้านการเงินของคุณด้วยนะคะมันจะได้ยั่งยืนแบบยาวๆไปเลยนะคะถือว่าดีเลยนะคะ
ส่วนเรื่องการงานนะฮะ
ค่ะ มาดูเรื่องการงานสิ
การงานเนี่ยก็
ค่ะ
เนี่ยนี่คือ
ดาวจันทร์
นี่คือตัวกวนอ่ะเพราะว่าดาวอาทิตย์ได้ดาวอังคารเนี่ย
เออเออ
นะมันไป
มัน
มันไปอยู่การงาน
ไปอยู่ในการงาน
แล้วมันเลยทำให้เกิดความท้อถอยทางการงาน
ใช่ค่ะ
ก็เลยมีโอกาสมากเลยที่จะไปหยิบเงินผิด
อืม
นะต้องระมัดระวังใจแข็งๆนะครับ
ใช่
คนราศีคนราศีตุลนะครับผมมีเพื่อนราศีตุลเยอะ
ตุล อ๋อค่ะค่ะ
นะครับก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ใจแข็งๆนะครับ
ค่ะ
แค่วันที่หก พฤศจิกายนก็จะดีแล้ว
อ่าอีกนิดเดียวเองอาจารย์อีกไม่นานเลย
นิดเดียว คือมารมันมาบังอ่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
นะ ต้องต้องผ่านมันให้ได้
อาทิตย์หน้าเอง
ว่า
หกพฤศจิกาอาทิตย์หน้าเองอีกไม่กี่วันนะอดทน
นะ อย่า อย่าเผลอไปเอามาแล้วแล้วกัน
โอ้อย่าเผลอนะอย่าเผลอนะชาวราศีตุลอย่าเผลอนะคะส่งกำลังใจมาให้เลยค่ะ
อืม ฮะ
นะ
อย่าเผลอนะครับ
อย่าเผลอนะ
ครับส่วนเรื่องการงานเนี่ย
อ่ามาดูการงาน
การงานเนี่ย งานเล็กเนี่ยครับแต่มั่นคงนะครับ
อ่า ค่ะ
งานเล็กแต่มั่นคงนะฮะ
ค่ะ งานเล็กแต่มั่นคงใช่
เพราะว่าตัวนายเป็นงานที่แข็งแรงนะครับ
อืม
มองเห็นว่ามันเป็นงานเล็กๆนะฮะแต่จริงๆมันถ้ำทองนะครับ
ค่ะ อ่าแล้วก็ตัวเจ้าชะตาเองอะนะคะก็ก็เข้มแข็งข้างใน นะคะถือว่าดีนะคะ
นะก็
อ่าทีนี้ การงานแล้วคู่ คู่เราพูดไปยัง
คู่เนี่ย
คู่เรา
คู่เนี่ยก็จะ
คู่เนี่ยดาวอังคาร
ครับคู่เนี่ยตอนนี้คู่ยอม แต่ชีวิตมีความสุขก็เรื่องนี้ละมั้งนานๆคู่ยอมสัก่ที
ใช ครูย
นะครับ
ใช่ค่ะ
นะบอกให้ทำอะไรก็ทำ
ทำหมดค่ะค่ะ
นะครับตอนนี้คู่ยอม
ค่ะ
นะคู่ไปโฟกัสเรื่องงานนะครับ
ใช่คู่ไปโฟกัสเรื่อง
เรื่องเรื่องอาชีพเรื่องการงานแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะอาจจะทำให้เสียได้
อาชีพ อืมอืมนะคะ
นะฮะจริงๆแล้วบอกให้คู่อยู่เฉยๆจะดีกว่า
<laughs> ในช่วงนี้
<laughs> ในช่วงนี้
อ่าในช่วงนี้นะคะ
ในช่วงนี้นะให้คู่อยู่เฉยๆดีกว่า
ในช่วงนี้อาจารย์มีถึงวันที่เท่าไหร่ไหมคะที่พอพอแล้วคู่จะโอ๊ยไม่เลย ยาวถึงปลายปี <laughs> ยาวถึงปลายปีเลยนะคะค่ะก็อันนี้ก็เป็นของชาวราศีตุล
นะระมัดระวังนะครับเงิน
ซึ่ง ค่ะ
ถ้าเกิดวันที่หนึ่งจะไปไหนก็แล้วแต่ นะครับเงินทองเนี่ยให้ ให้แบ่งกระเป๋าไว้หลายๆกระเป๋านะฮะเผื่อยังเหลือยังเหลือไว้ใช้ได้บ้าง
อ่าค่ะ
นะครับจะลงทุนจะลงอะไรก็
ระมัดระวัง
ระมัดระวังให้ดีนะครับ
ค่ะ
นะก็
ยับยั้งไว้บ้าง
ยับยั้งนะก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับเพราะยังไงราศีตุล ตาม เอ่อตาม อะไรล่ะ อธิบดีอ่ะ
ดวงดาวเป็นอ่า
เป็นอธิบดี
กาลโยก
ตามกาลโยคเนี่ยเป็นอธิบดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณไม่คุณไม่ตกต่ำหรอก
ค่ะ มันก็ มันอ่าใช่
นะครับก็ในเมื่อคุณเป็นอธิบดีคุณก็อย่าหลงผิด
ค่ะ อ่า
นะครับแล้วคุณจะสำเร็จครับ
นะคะ อธิบดีคือผู้ใหญ่เลยนะคะ
นะครับสำเร็จครับนะก็
ค่ะ อาจารย์ประชาสัมพันธ์ พระพุทธโสธรอีกไหมคะ
ก็ ทุกทุกคนนะนะครับพระหลวงพ่อโสธรคือพระที่ผมนับถือที่สุดนะครับนะผมเป็นลูกหลวงพ่อโสธรเลย นะครับก็รุ่นนี้นะครับอาจารย์บุญสุภากับผมก็ได้ช่วยกันทำ นะครับก็ได้เข้าพิธีที่วัดโสธรนะครับแล้วยัง ยังเข้าพิธีอีก ห้าวัดนะอีกสี่วัดนะครับที่เป็น วัดตามตำนานหลวงพ่อลอยน้ำมานะครับทั้งวัดไร่ขิง
ค่ะ
วัดบางพลีนะครับวัดเขาตะเขา
ค่ะ
แล้วก็วัดบ้านแหลมนะครับ
ค่ะ
เราก็ทำขึ้นมาในรุ่นร้อยเก้าปีกรมตำรวจนะฮะก็มีหลายรุ่นเลยมีทั้งเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเนื้อดีบุก นะฮะเนื้อทองแดงเนื้อทองเนื้อทองทิพย์นะครับมีทั้งลงยาไม่ลงยาที่สำคัญรุ่นนี้มีเนื้อแก้วด้วย
อื
แล้วก็มีพระบูชาหลายแบบที่ดูอยู่ในรายการเนี่ยนะครับ
ม อืม
นะครับถ้าเกิดใครต้องการจุดยึดเหนี่ยวนะครับ ทางจิตใจนะต้องการ ประสบ ความโชคดีประสบความความสำเร็จเนี่ยหลวงพ่อโสธรเป็นพระที่มีแทบทุกบ้าน
อืม
นะครับเศรษฐีใหญ่ๆแปดริ้วเยอะที่สุดนะครับ
อืม โอ้
ลูกหลวงพ่อโสธรทั้งนั้นนะครับผมก็หวังว่าทุกคนก็จะได้ สิริมงคลจากหลวงพ่อนะครับก็นำไปเช่านำไปบูชากัน นะครับ
อาจารย์มีแนะนำแบบเนื้อไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ ที่ผมชอบเนี่ยเนื้อนี้ครับ
อ๋อหยกเขียว
เนื้อนี้นะหยกเขียวนะครับ
อืม
นะแล้วก็เนื้อดีบุกนะครับเนื้อดีบุก
อืมอืม
นะเพราะมีดีแล้วถึงจะบุกนะถ้ามีดีแล้วไม่บุกเนี่ยน่าเสียดาย
อ๋อ
แต่ถ้าไม่มีดีแล้วบุกเนี่ยเสียหายนะ
อ๋อ ค่ะ
นะดังเนื้อดีบุกเนี่ยคือเนื้อที่ผม ถือว่าเป็นคติธรรมสำหรับใจผมเลย
อ๋อ
นะนะมีดีแล้วถึงจะบุก ดังนั้นถ้าเกิดทุกวันนี้เราทำอะไรก็ต้องสะสมความดีก่อน
อ๋อ
สะสมให้มากพอแล้วถึงจะบุกแล้วถึงจะสำเร็จ
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าไม่มีดีแล้วไปบุกเนี่ยเสียหายหมดเลย
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิด ไม่มีดี แล้วก็ไม่บุก เนี่ยก็เสียดายเกิดมาทำไม
เออใช
นะครับ
่ค่ะค่ะ
นะครับแต่ถ้า มีดีแล้วไม่บุก นี่ก็เสียของ
อื
นะดังนั้นผมก็เลย
ม
ห้อยดีบุก
<chuckles>
นะเตือนจิตใจไว้นะครับห้อยองค์ห้อยเนื้อดีบุกไว้
อ๋อ เหรอคะ อ่า
นะครับก็หลวงพ่อโสธรที่ที่ท่านเห็นนะครับยิ้มทุกองค์เลย
อ่า
นะครับก็
หน้ามีหน้าหน้ามีใบหน้ามีอิ่มบุญ
นะ เขาบอกว่าถ้าเกิดสร้างสร้างหลวงพ่อแล้ว หน้าท่านยิ้มเนี่ยก็แปลว่ารุ่นนี้ดี
อ๋อ
รุ่นนี้ดี นะเราก็พยายามดูทุกวันเออท่านก็ยิ้มให้เราทุกวันเนาะเออแปลว่าเราก็ทำดีนะครับเราก็ทำดี
อ๋อ <laughs> ว่า เออค่ะค่ะ
นะครับก็หวังว่าทุกๆท่านที่ดูรายการส่องทะลุฟ้าเป็นแฟนรายการของอาจารย์บุญสุภาเป็นแฟนของ อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ตุ๊กตาหรือเป็นแฟนคลับผมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะครับก็เชิญชวนนะครับมาห้อยพระที่เรานับถือกัน
ค่ะ
นะครับวันนี้
เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึง
เชิญเลยเชิญเลยครับอาจารย์ตุ๊กตา
ค่ะก่อนจบไลฟ์วันนี้นะคะอาจารย์ตุ๊กตาหรืออาจารย์ทิตาลีนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะเอ่อถ้าใครต้องการที่จะดูดูดวงนะคะหรือดูไพ่ เปิดไพ่ทายใจกับอาจารย์ทิตาลีนะคะก็ติดต่อผ่านทางทางแอดมินทางรายการได้ส่องทะลุฟ้าได้แล้วก็ส่วนตัวของอาจารย์นะคะเดือนพฤศจิกายน
ส่องทะลุฟ้านี่แหละครับ
อาทิตย์หน้านี้นะคะอาทิตย์ต้นเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะอาจารย์ทิตาลีค่ะจะไปเปิด สถานที่ ดูดวงนะคะ เปิด ไพ่ทายใจกับอาจารย์ทิตาลีเทวีโชคที่เมืองทองธานีที่อาคาร ซี สาม เมืองทองธานีนะคะสมาชิกท่านใดที่อยู่ใกล้แถวนั้นหรืออยู่ในเมืองทองธานีนะคะนะคะหรือท่านใดที่ผ่านไปแถวนั้นนะคะก็แวะนะคะ ตรวจดวงเปิดไพ่ กับอาจารย์ทิตาลีได้
มามาเจอตัวจริงครับมาเจอตัวจริงอาจารย์ได้ที่ซี
เออ
สาม เมืองทองธานี
ที่ซี สาม เมืองทองธานีแล้วอาจารย์ก็จะมีของมูด้วยค่ะอาจารย์
เอามีของมูด้วยนะ
พวกเทียนอธิษฐานธูปอธิษฐาน น้ำมันเทียนบูชาประจำวันอะไรสำหรับบูชาหน้าหน้าโต๊ะหมู่บูชาแบบนี้นะคะ
โอ้นี่สายมูตัวจริงเนาะ
สายมูตัวจริงค่ะนั้นไปพบกับอาจารย์ทิตาลีได้อาจารย์ไปเปิด
อ่า
สำนักเขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์ สถานที่ประจำดูดวง
ดูดูดูประจำเลยเหรอครับอาจารย์
ดูประจำเลยทุกวันเลย
อยู่ที่นั่นทุกวันเลย
อยู่ทุกวันเลยค่ะจะมาที่นี่เป็นบางเป็นบางช่วงเป็นบาง
อ๋อ เป็นช่วงที่พวกพวกผมมากันไม่ได้เนี่ยอาจารย์จะมาช่วยใช่ไหมฮะ
<laughs> มา ค่ะ
ฮะ
มามาอยู่ที่ส่องทะลุฟ้าเมื่อมีรายการน้องน้องน้องติดต่อไปว่ามีสมาชิกมาหรือว่ามีถ่ายรายการหรือมีใครมาดูดวงมาเปิดมาดูดวงที่นี่ก็ก็จะมานะคะนั้นก็ตอนนี้คือไปบุก บุกอะไรเขาเรียกอะไรนะ
เมืองทองธานี
ไปเปิด
ไปเปิดไปเปิดห้องทำให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ไปเปิดสำนัก
นะ ไปเปิดสำนักแล้ว
<laughs> ไปเปิด
ตกลงอาจารย์อาจารย์ตุ๊กตามีสำนักเป็นของตัวเองแล้วนะ
ค่ะที่ ซี สามเมืองทองธานี
ซีสาม ครับ
ต้นเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะมาประชาสัมพันธ์อีกค่ะเดี๋ยวเอารูปมาให้ดูเลยสถานที่เป็นยังไงตกแต่งเป็นยังไงเปิดไพ่ทายใจกับอาจารย์ทิตาลีเทวีโชค ซี สาม เมืองทองธานีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พระที่เป็นแก้วด้วยนะครับ นะครับเป็นพระแก้วพระแก้วเนี่ยเราก็เป็นเนื้อแก้วแท้ๆนะครับ ทำมาจากเยอรมัน นะครับเพื่อเป็นการ ทั้งเทิดพระเกียรตินะครับทั้งเผยแพร่ นะพระบารมีของหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับ แก้วก็มีหลายสีนะครับเป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือสีส้มนะครับเป็นพระประจำวัน พฤหัสซึ่ง หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นพระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสนะครับแต่ก็มีสีชมพูครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะฮะแก้วห้านิ้วนะครับสีเขียวนะครับแก้วห้านิ้วสีเขียว คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับใช่ไหมที่เขาพูดพูดกัน นะครับมีวันจันทร์ด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับสิบสองนิ้ว นะครับเป็นเนื้อ เนื้อองค์พระเนี่ยหล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ นะครับแล้วส่วนฐานเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ติดตา นะฮะของตำรวจนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยจะยกให้ดูยังไงดี ตรงนี้หนักมากเลย นะฮะ กล้องเห็นไหมฮะ อ่าเป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน ครับนี่ก็สิบสองนิ้วก็ทำไม่เยอะเลยนะครับรุ่นนี้ทำไม่เยอะ จากนั้นก็จะมี เป็นนี่ไม่ใช่หยกนะฮะเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับทำสี นะครับเป็นสีสนิมเขียวทำให้ดูเหมือนหยกเลยนะครับเป็นสองขอบนะครับ ใบหน้าเขางดงามมากนะครับมีทั้ง สิบสอง นิ้วนะครับ องค์นี้ก็เป็นเก้านิ้ว นะครับแล้วก็จะมีห้านิ้ว นะฮะองค์นี้องค์นี้พิเศษมากครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน หล่อด้วยเงิน ขึ้นมาทั้งองค์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญก็จะทำได้หลายแบบครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะฮะ นะครับเป็นเหรียญอาร์มมีเหรียญสามเหลี่ยมนะครับ สามสามเหลี่ยมสองหน้านะครับมีเสมานะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะเสมาเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมังกรนะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับก็จะ ก็จะใส่รูปมังกรลงไปด้วยนะครับก็ในนี้ก็จะมีทุกเนื้อเลยมีทั้งทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทอง ทองแดงนะครับพิงโกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีให้ให้ ผู้ที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมบูชาก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปบูชาได้ นะครับ